ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ได้รับความสุข ในวันวันนี้ ของแต่ละวัน เพราะวันพรุ่งนี้ก็คือวันนี้ ไปเรื่อยๆ ข้ออะไรก็ตามที่มันผิดพลาดของอดีต ขอให้เราลบไปให้หมด และขอให้ทุกคนมีความสุข คำว่าความสุขมันรวมทุกอย่าง รวมถึงสุขภาพ รวมถึงความโชคดี รวมถึงความประสบความสำเร็จในการงานในครอบครัว ประสบความสำเร็จของลูกหลาน นะครับ
หกสิบเก้า ปีอายุครบบรรจบ ล้ำเลิศครบบริบูรณ์เพิ่มสมัย นับจากนี้ หกสิบเก้า เพิ่มพูนวัย กิจขจรยิ่งใหญ่สมราคา สร้างคุณงามความดีไม่มีหยุด บริสุทธิ์ทั้งกายใจใฝ่ศึกษา นำเทคโนโลยีล้ำในโลกา พัฒนาโรงพยาบาลแสนวิไล วิสัยทัศน์ท่านกว้างไกลหาใครเทียบ ผลงานเฉียบการันตรีทุกที่ฐาน หมอประสิทธิ์อารมณ์ดีจิตชื่นบาน ใครพบผ่านต่างมีสุขเปรมฤดี อีกทั้งมีทายาทพร้อมครบสูตร ตามทางทูตทางธรรมมีศักดิ์ศรี บริหารตามคันลองมีสิ่งดี โกลเด้นเกตนี้มีบุญเหลือคณา ในโอกาสมุทิตาในครานี้ ขอท่านมีความสุขมิรู้หาย เป็นต้นโพต้นใหญ่ให้เงากาย อุปสรรคภัยอันตรายอย่าแผ่วพาน ทุกดวงใจน้อมนบเคารพไหว้ เชิดชูไว้ชื่อประสิทธิ์เพื่อสืบสาน เดินตามรอยที่ท่านสร้างทุกวันวาน พร้อมขับขานนามเดอะโกลเด้นเกตนิรันดร์กาล
วันพิเศษเพียงปีละวัน เป็นวันเกิดที่เวียนเข้ามา ปรารถนาให้สุขปลดความทุกข์ให้เกลี้ยงส่งเป็นเสียงอวยพร Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. พรประเสริฐโปรดจงนำไป เป็นพรใหญ่จากใจให้มา ปรารถนาให้สุขปลดความทุกข์ให้เกลี้ยงส่งเป็นเสียงอวยพร Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. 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 To you.
ความสุขมากๆครับ